รักขังใจตอนที่ห้าสิบห้า ทาโก้ที่ตั้งใจไปหายูโรที่โรงพยาบาลเมื่อไม่เจอเขาก็เดินทางกลับ แต่รถมันก็ดังมาดับกลางทาง มันทำให้เขาอารมณ์เสีย ไทยเองผู้รับเคราะห์เต็มๆทำให้เขามองผู้เป็นเจ้านายทั้งๆที่เตือนแล้วว่ารถคันนี้มันพังและแสบก็เพิ่งซ่อมเสร็จแต่เจ้านายยืนยันว่าจะใช้มันแต่พอมันเกิดเสียกลางทางเจ้านายกลับไม่โทษแสบเลยสักนิด มีพวกเขานั่นแหละที่กำลังรับเคราะห์แต่ก็ยังดีที่มีรถคันหนึ่งผ่านมาน่าจะออกมาจากโรงพยาบาลเหมือนกัน มันโชคดีที่คนคนนั้นคือพี่ชายอีกคนหนึ่งของแสบ ไทยเองมองหน้าหวานๆซึ่งมีละไม้คล้ายกับแสบอยู่มาก ซึ่งเจ้านายของเขา ก็ถึงกับมองอย่าเรียกว่ามองเลยเรียกว่าจ้องจะดีกว่าถ้าคนนี้คือคนเดียวกันกับที่คุณวาเลนชอบแล้วก็ ก็คงคิดว่า คนนี้ใช้ได้เลยทีเดียวต่อให้ไม่น่าตาดีเหมือนกับ คุณสุดเขตพี่ชายของคุณแสบเมื่อคู่แต่คนนี้ก็ถือว่ามีรอยยิ้ม ที่มีเสน่ห์มากๆถึงจะไม่น่ารักมากเหมือนสุดเขต และไม่ดื้อแสนซน และน่าเอ็นดูเหมือนแสบแต่ก็ถือว่าเนี่ยคือส่วนรวมแห่งความพอดีเลยทีเดียวมันลงตัวที่ยูโร ขนาดเจ้านายของเขาเนี่ยยังยิ้มไม่หุบ แถมยังยอมขึ้นรถไปกับยูโรอีกยอมแบบไม่ง่ายทั้งๆที่รถมารับก็ใกล้จะถึงแล้ว เออคุณคุณลุงเรียกคุณลุงทำไมเรียกคุณพ่อเลยสินี่เราเป็นแฟนกับวาเลนแล้วใช่ไหม เออ เออครับ ดีแล้วน่ารักจริงๆ ที่แรกฉันไปหาเราที่โรงพยาบาลแต่กลับเจออีกคน สุดเขตเหรอครับ ใช่ ฉันเห็นว่าเราไม่ว่างฉันก็เลยกลับมาก่อนไม่คิดว่าจะได้เจอ เออครับคุณลุง ฉันดีใจนะ แล้วก็ยาบำรุงอ่ะที่ทำไปให้ฉันฉันได้ดื่ม นี่คิดว่าวาเลน จะมีแฟนอืมดีขนาดนี้ เออคือคุณวาเลนเขาต้องการ ให้ผมต้มยาบำรุงให้คุณลุงมากกว่า ไม่ใช่ผมโดยตรงหรอกครับ มันก็เหมือนกันละนาไม่ว่าใคร แต่เราเนี่ยเป็นพี่ชายของแสบ ฮะ นี่คุณลุง รู้ด้วยเหรอครับว่าผมเป็นพี่ชายของแสบ รู้สิทำไมจะไม่รู้ล่ะ เอาเป็นว่าว่างๆก็ไปเที่ยวที่บ้านมั้งนะ เออ ครับ เสียดายจังถ้าเราเจอกันตั้งแต่ตอนแรกก็คงดี นี่เรา เป็นหมอ และน้องชายเราก็เป็นหมอสินะ เอ๊แต่ทำไมแสบถึงไม่ได้เรียนหมอล่ะ แสบคงไม่ชอบนะครับ แสบชอบทำตัวเป็นคนไข้ให้ผมรักษามากกว่า อืมถ้าจะจริง และนี่คุณลุงจะให้ผมไปส่งที่ไหน เรียกคุณพ่อสิ เออครับ คุณพ่อจะให้ผมไปส่งที่ไหน ที่บริษัทวาเลน ฮะ อะ นี่เราไม่รู้เหรอ ว่าที่บริษัทวาเลนอยู่ที่ไหน เออ ครับ ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่เป็นแฟนกันยังไง หรือว่าไม่รู้ว่าวาเลนเป็นมาเฟีย เออเรื่องนั้นรู้ครับ งั้นแป๊บหนึ่งนะ ทาโก้โทรเช็คว่าแสบอยู่บ้านไหม ซึ่งในช่วงนั้นดูเหมือนว่าพัตเตอร์จะพาแสบออกไปข้างนอก มันเป็นการดีที่เขาจะพายูโรไปที่บ้านและไม่เจอกับแสบ และมันก็เป็นการดีเพราะเขานึกสนุกอยากจะแกล้งลูกชาย อยากจะรู้ว่าวาเลนจะใช้เวลากี่นาทีในการขับรถกลับไปเจอเขากับยูโรที่บ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ทาโก้ทึ่งไปกว่านั้น คือการมาของวาเลน มันไวจริงๆ ใช้เวลา ใช้เวลาไม่นานแค่สิบห้านาที มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งมานานมาแล้วที่วาเลนทำอย่างนี้ สมัยยังเด็กๆ ตอนนั้นน่ะ วาเลนเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มขับ ขับเป็นนั่นเอง พ่อ เออ นาย ทำไมมาเร็วจัง ก็ ก็ตามมานะสิ พ่อบอกว่าอยู่ที่นี่ นายรู้ รู้สิ พ่อบอกฉัน เอาเอามาเหนื่อยๆก็มานั่งก่อน ไวจริงนะแกเนี่ย เป็นห่วงเมียสิท่า เออ ผมยังไม่ใช่เมียวาเลนนะครับ ใช่ไหมคุณ บอกพ่อคุณไปสิ เออ ครับ อีกไม่นานก็จะได้เป็นแล้ว ถ้าพ่อจะกรุณา ก็ช่วยไปขอยูโรให้ผม ไหนๆคุณพ่อก็เจอยูโรแล้ว ไปขอยูโรให้กับผมเลยนะครับ ใจเย็นๆวาเลน นี่แกใจร้อนมากไปหรือเปล่า ฉันเพิ่งจะเจอยูโรเอง เอ่อ อย่างนั้นเหรอครับ วาเลน นายเนี่ย บ้าไปแล้วหรือไง พูดจาอย่างนี้กับคุณลุงได้ยังไง ก็ ก็ฉัน ฉันใจร้อนนี่ ฉันไม่อยากปล่อย ปล่อยไว้นาน ฉันกลัวว่าจะเกิดเรื่องก่อน กลัวจะไม่ได้แต่งงานกัน เออ แกก็ให้มันใจเย็นๆซะบ้าง ฉันรู้ว่าแกใจร้อน เอ๊ะ ปกติไม่เป็นอย่างนี้นี่ พ่อครับ เอาหน้าเอาหน้า ฉันแค่ล้อเล่น เอาละ อย่างนั้นน่ะ แกช่วยไปส่ง อ๋อ ไม่ใช่สิ แกมาสภาพนี้ สงสัย พ่อต้องขอแรงยูโรไปส่งวาเลนที่บริษัทด้วยนะ เอ่อ ครับ วาเลนลุกขึ้นจับมือของยูโร ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยให้แฟนของเขาอยู่ใกล้พ่อของเขามากนัก ไม่รู้ว่าพ่อเขาจะทำอะไรบ้าง ไม่ใช่เขาคนเดียวที่ระแวง แม้แต่พัตเตอร์ก็เช่นกัน วาเลนอดยิ้มไม่ได้ เมื่อพ่อกระซิบข้างหู บอกว่าชอบ ชอบยูโร น่ารัก แต่ถ้าวาเลนช้า พ่อของเขาก็จะไม่ยกสมบัติให้เลยและถ้าไม่คนนี้เขาก็ไม่รับใครทั้งนั้น ทำให้วาเลนถึงกับอมยิ้ม นี่อะไรกันคุณตั้งแต่ขึ้นรถมาเนี่ยคุณมองผมไม่หยุด ผมแค่สงสัยว่าคุณทำยังไงทำให้พ่อผมเนี่ยทั้งรักทั้งหลงคุณเนี่ย คุณจะบ้าเหรอ ใครทำอย่างนั้นกัน ก็มันจริงน่ะ รู้ไหมพ่อพูดอะไรกับผม ฉันไม่เห็นพ่อคุณพูดอะไรเลย พูดสิเขาบอกว่าถ้า ผมไม่ได้คุณเป็นเมียเขาจะไม่ยกสมบัติให้ผมเลย คุณคิดดู ตอนนี้คุณเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะเพราะผมจะไม่ยอมหมดตัว ยังไงคุณก็ต้องแต่งกับผม นี่คุณมัดมือชกเหรอแล้วถ้าเกิดวันข้างหน้าคุณไปรักคนอื่นไม่ไม่มีทางเด็ดขาดผมรักคุณผมแต่งงานกับคุณคนเดียว คุณแน่ใจ แน่ใจมากๆเลยแหละและอีกอย่างหนึ่งผมจะไม่ยอม ให้คุณไปหว่านเสน่ห์ใส่ใครอีกแล้วคุณจะบ้าเหรอผมไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่คุณทำกับพ่อผมไปแล้ว เห็นไหมล่ะ เจอคุณครั้งแรกก็หลงคุณหัวปักหัวปั๊ม คุณน่ะมันบ้าไปแล้ว วาเลนอมยิ้มเขาไม่สนอะไรทั้งนั้นยิ่งพ่อเขาชอบชอบยูโรมากอย่างนี้มันไม่มีทางเลยที่เขาจะมีอุปสรรคอะไรมันไม่เหมือนกับพัตเตอร์ ซึ่งพัตเตอร์เองก็ไม่รู้ว่าหมูหรือจ่าพ่อจะยอมรับแสบไหมถึงแม้แสบจะได้เข้าบ้านก็ตาม แต่เขาเองก็มั่นใจว่าพัตเตอร์ยังไงยังไงก็ไม่ยอมเสียแสบไปแน่ สุดเขตที่ไม่คิดว่าพี่ชายจะกลับมาพร้อมกับวาเลน นี่เขาไม่ได้ออกไปด้วยกันแต่ทำไมกลับมาพร้อมกัน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ชายต้องโกหกเขาด้วยบอกว่าจะไปซื้อกาแฟก็หายไปนานสองนานที่แท้ก็ไปรับผู้ชายนี่เอง คุณวาเลนพี่ยูโรไปไหนกันมาครับ เออคือว่าพี่ พี่ก็ออกไปซื้อกาแฟไงเผอิญคุยกับคุณวาเลนนานไปหน่อยก็เลยกลับช้า แล้วไหนล่ะครับกาแฟ กาแฟนั่นเหรอ พอดีเราคุยกันนานมันจืดไปหมดแล้วอ่ะ พี่กลัวจะไม่อร่อยก็เลยสั่งเด็ก เดี๋ยวเขาจะเอามาส่งให้ ขอบคุณมากครับ ยูโรหันไปมองแฟนที่ตอบได้ลื่นไหลหน้าตาเฉยแถมไม่มีพิรุธอะไรอีกทำได้ยังไงกัน แถมยังหันมายิ้ม ร้ายกาจถึงเพียงเนี้ยแล้วเป็นอย่างนี้จะคอยโกหกเขาไหมเนี่ย ผมไปก่อนนะคุณต้องกลับไปทำงานอีก เออ ช่วยไปส่งผมที่รถหน่อยสิ ผมคงต้องใช้รถคุณ ถ้ายังไงพี่ไปก่อนนะน้องสุดเขตไปคุณไปส่งผมหน่อย วาเลนพูดแล้วก็ดึงมือแฟน ทำให้ยูโรเดินตามไป สุดเขตมองเขายังรู้สึกเจ็บกับความเสียใจเขายอมรับว่าเขายังรักวาเลนอยู่ มันไม่ใช่ง่ายๆที่เขาจะตัดใจ เขาพยายามแล้วเพราะรู้ว่าไม่มีหวัง ถึงจะแอบหวังเล็กๆแต่ดูท่าแล้วคงต้องเสียใจแน่ๆในตอนนี้เขาคงต้องหาคนปลอบใจ และจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากศรัทธา ที่ยังคง พอจะปลอบใจเขาได้ ส่วนที่เขาเลือกไว้เป็นตัวสำรองอย่างเลสนั้นกลับติดต่อได้ยากนัก เขาไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะทำให้เลสรักเขาไม่ได้ ต่อให้เลสจะพูดว่าตัวเองไม่ดีแค่ไหนเขาก็จะไม่สน เขาจะไม่ยอมเสีย เสียใครไปอีกแค่วาเลนคนเดียว มันก็เกินพอแล้ว ถ้าไม่ใช่แฟนของพี่ชายแล้วก็ เขาคงไม่เลิกง่ายๆ ไม่อย่างนั้นต่อให้เขาไม่ได้เขาก็ต้องปั่นหัวให้เลิกกัน แต่เนี่ยเป็นพี่ชายเขาไม่อาจทำอย่างนั้นได้ ต่อให้เขาจะชอบวาเลน แล้วอิจฉาพี่แค่ไหน เขาก็รักพี่ชาย นอกจากวาเลนจะมาหาเขานั่นแหละเขาถึงจะยอมให้พี่ชายเสียใจ แต่ถ้าวาเลนเลิกกับพี่ชายและไปคบกับคนอื่น ไม่มีทางที่เขาจะทำอย่างนั้น ศรัทธารับโทรศัพท์ ของสุดเขตแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าสุดเขตร้องไห้ทำไม เขารู้ว่าสุดเขตร้องไห้และกำลังมาหา ในตอนนี้เขาก็กำลังเผชิญหน้ากับธีระ อดีตแฟนของสุดเขต จริงๆแล้วหมอนี่มันก็หน้าตาใช้ได้ แต่นิสัยอย่างแย่ ก็คงถูกเลี้ยงมาแบบตามใจ ควบคุมตัวเองแทบจะไม่ได้ นี่พูดว่าอะไรนะ นี่แกจะแย่งแฟนฉันอย่างนั้นเหรอ สุดเขตบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนแกแล้ว แล้ว เขาก็บอกว่าแกเป็นคนบังคับเขา ไม่จริงอะ สุดเขตเป็นเมียฉัน แกได้ยินไหมไอ้ศรัทธา นี่แกกล้าเรียกฉันอย่างนี้เหรอ แน่นอนทำไมฉันจะไม่กล้า ดีแล้วแกจะได้เห็นดีกับฉันแน่ แกจะทำอะไร จะทำอะไรก็ได้ฉันคุมที่นี่ฉันทำได้ทุกอย่าง แกทำได้ทุกอย่างแกจะฆ่าฉันเหรอ แกกลัวใช่ไหมล่ะไอ้ธีระ ฉันไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ฉันมาที่นี่อยู่ที่นี่ฉันรู้ว่าต้องแข็งแกร่ง ถึงแม้จะรู้ว่าสู้กับอะไร ถึงเป็นแกฉันก็ไม่กลัว ฉันแค่อยากรู้ว่า แกเจ๋งแค่ไหน เจ๋งแน่หรือแกจะลอง บอบอฉันก็ไม่ให้แกตายหรอกจะให้แกทรมาน นี่แกจะแย่งสุดเขตไปจากฉันให้ได้เลยใช่ไหม ใช่แกจะทำไม ถ้าแกเลิกลากับสุดเขต ไม่ยุ่ง และไม่ตอแยไม่รังควานเนี่ยแล้วก็ ฉันจะให้แกอยู่ที่นี่อย่างสุขสบาย แกอยากได้อะไรฉันก็จะให้ ความจริงฉันอยู่ที่นี่ก็สุขสบายได้เพราะฉันรู้ว่าแกทำอะไรฉันได้ไม่มาก แต่ฉันก็จะมีโอกาสทำแกได้ไอ้ธีระ แกอย่าคิดว่าฉันจะกลัวอำนาจพ่อแกนะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ นี่แก นอนกับแฟนฉันแล้วใช่ไหม ไอ้ศรัทธา ใช่ สุดเขตเป็นเมียฉันแล้ว แกนี่มันหน้าด้านจริงๆแย่งเมียคนอื่นได้ต่อหน้าต่อตาเลยไหม แถมยังมาขอเขากับผัวเขาอีก ก็สุดเขตบอกว่าเลิกกับแกแล้ว แกก็เชื่องั้นเหรอ เชื่อสิทำไมฉันจะไม่เชื่อ ไอ้โง่เอ้ย แกละสิโง่ ได้ แกอยากได้สุดเขตนะใช่ไหม เออ ถ้าอย่างนั้น แกก็ต้องยกหมอหนึ่งให้กับฉัน ในเมื่อแกอยากได้เมียฉัน ฉันก็อยากได้คนของแก ทำไมต้องเป็นหมอหนึ่งด้วยวะ ก็หมอหนึ่งสเปคฉัน อีกอย่างฉันก็เบื่อสุดเขตแล้ว และเราก็ไม่มีทางที่จะอยู่ด้วยกันอีกนาน แล้วตอนนี้ฉันรู้นิสัยจริงๆของสุดเขตแล้วด้วย ว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าไม่ง่ายก็คงไม่ยอมแก ฉันขอเตือนแกนะ ว่าสุดเขต ไม่ได้ใส่ซื่อเรียบร้อยแบบที่แกเห็น แต่ที่ฉันทำเป็นหูหนวกตาบอด ก็เพราะฉันชอบเขา รักเขา แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ฉันชอบคนอื่นแล้ว คือหมอหนึ่ง แกช่วยฉันเรื่องนี้ ว่ายังไง แกจะรับข้อเสนอของฉันไหม ได้ แต่ว่ามันจะยากซะหน่อย คงต้องวางยา แกจะทำยังไงก็ได้ ให้หมอหนึ่งเป็นเมียฉัน แค่นั้นก็พอ นอกนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง แกนี่มันชั่วจริงๆเนาะ แกชั่วกว่าอีศรัทธา แกจะวางยาหมอหนึ่งไม่ให้เป็นเมียฉันน่ะ แกชั่วกว่า แกต่างหากล่ะ เพราะฉันทำเพราะความรัก ส่วนแกน่ะ ส่วนแกน่ะไม่มีแม้แต่ปัญญาที่จะจีบหมอหนึ่งเอง แล้วทำให้เขารัก แล้วแกดีแค่ไหน ฉันดีแค่ไหน ก็อย่างน้อยๆอ่ะ สุดเขตก็เต็มใจเป็นของฉัน ต่อให้ตอนนี้เขาจะไม่รักฉันก็เหอะ ไอ้ศรัทธา ฉันรับข้อเสนอของแกแล้ว แกไปได้ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก เห็นแล้วหงุดหงิดว่ะ เหมือนกันเว้ย ที่ละออกไปด้วยความโมโห มันเจ็บใจที่ว่าเขาไม่ได้สั่งสอนสุดเขตนี่แหละ แต่ถึงกระนั้นก็ช่างเหอะ ศรัทธาก็ไม่ธรรมดา ถ้าสุดเขตคิดจะตุกติก หรือว่าหลอกไอ้ศรัทธาอีกคน สุดเขตคงไม่รอดเงื้อมือมันแน่ๆ มันติดที่ว่าติดอยู่อย่างเดียว ว่าศรัทธาจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของสุดเขตเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละศรัทธาจะตาสว่างเอง ส่วนเขาก็แค่รอ รอที่จะได้เมียใหม่ เมื่อไหร่ศรัทธาจะลงมือ หมอหนึ่ง คอยดูเถอะ เขาจะปราบพยศ เอาซะให้เข็ด จะได้รู้ว่าไม่ควรมาลองดีกับคนอย่างเขาศรัทธาเริ่มแผนทันที โดยให้สุนันท์วางยาในอาหารแล้วนำไปให้หมอหนึ่ง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อาหารที่ส่งมาศรัทธาเป็นคนจัดให้กับหมอหนึ่ง หลังจากนั้นหมอหนึ่งก็หลับไปเพราะฤทธิ์ยา ยานอนหลับมันไม่ทำให้หมอหนึ่งตื่นง่ายๆ ทำให้สุนันท์เอ่ยขอโทษหมอหนึ่งเบาๆ ต่อให้รู้สึกผิดแค่ไหนก็ไม่อาจขัดคำสั่งของศรัทธาได้ เขาอุ้ม อุ้มหมอหนึ่ง ไปหาทีละถึงห้อง ห้องที่ถูกจัดขึ้นใหม่ ประหนึ่งว่าเป็นเรือนหอ ทีละยิ้มอย่างพอใจ และไล่สุนันท์ออกไป ก่อนที่จะค่อยๆถอดเสื้อผ้าหมอหนึ่งทีละชิ้นละชิ้น จากนั้นก็จัดการกับตัวเอง ถอดเสื้อผ้าออกจนหมดแล้วขึ้นไปบนเตียง จากนั้นก็เริ่มลงมือ รู้ว่าตัวเองเลว ทำคนที่ไม่รู้สึกตัว และกำลัง ขยับและกระแทกทันทีที่โซนหัวเข้าไปเขาไม่ออมแรงเลยสักนิด อยากทำในสิ่งที่ตนเองต้องการหลังจากที่อัดอั้นมานาน แล้วหมอหนึ่งก็ทำให้เขาสุขสม มันจะดีกว่านี้ถ้าหมอหนึ่งมีสติสัมปชัญญะ แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้มันก็มีความสุขเหมือนกัน ยังไงยังไงคืนนี้เขาก็ได้เมียสมใจ และในตอนเช้าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เสียงร้องของธีระที่ร้องอย่างโอดโอยไม่ว่ามือเท้าของหมอหนึ่งกำลังประเคนไปที่ตัวเขาที่กำลัง นอนคุดคู้กิ้งไปกิ้งมาอยู่ที่พื้นเขาไม่ตอบโต้เลยสักนิด ไอ้ร่างกายหมอหนึ่งที่ไม่เอื้ออำนวยเพราะเจ็บไปทั้งร่างกาย แต่เขาก็ไม่สนตอนนี้โมโหมากโกรธที่ธีระ นอนกับเขาและไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลแน่เขาต้องเอาเรื่องทุกคนแต่ตอนนี้เส่งธีระก่อน ธีระได้แต่กิ้งไปกิ้งมาหลบมือหลบเท้ากว่าจะยันตัวลุกขึ้นได้ หมอหนึ่งก็ตามมา ยกขาที่จะเตะมาทางเขาเขาคว้าขาแล้วจะทำให้หมอล้มเขาเลยต้องประคองเอาไว้ยังไงก็ไม่ให้เมียเจ็บ เมียจะเจ็บก็เพราะ ถูกเขาข่มขืนเท่านั้นจะเจ็บเพราะอย่างอื่นเขาไม่ยอมไม่ได้ปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ปล่อยนะฉันเอาในตายแน่ ปล่อยก็ตายไม่ปล่อยดีกว่าอาจไม่ตายไอ้บ้าแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฮะ ใครต้องมีใครร่วมมือกับแกแน่ไอ้ศรัทธาอย่างนั้นเหรอ ใช่ ไอ้บ้าเอ้ยฉันจะฆ่ามัน อย่าเลยนะ หมอหนึ่ง ใจเย็นๆเถอะนะเย็นอยู่ไหวเหรอฮะถ้าเป็นนายนายจะเป็นยังไง นายจะคิดยังไงฮะนายจะเย็นใช่ไหม เออเออคือ ทำไมตอบไม่ได้สิเลวกันจริงๆคอยดูเถอะฉันจะจัดการพวกแกเข้าคุกให้หมด พวกเราก็อยู่ในคุกนะจ๊ะเมียไม่ต้องมาพูดเลย เอาเถอะนะใจเย็นๆฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างรับผิดชอบยังไงตัวเองเอาไม่รอดเลยไม่งั้นน่ะจะไม่อยู่ในคุกเหรอ โธ่เมียจ๋าฉันรวยนะไม่ต้องมามงเมียจ๋าฉันไม่รับเว้ย ปล่อย ทีละไม่มีทางปล่อยอยู่แล้วจับหมอหนึ่งมัด ต่อยังไงหมอหนึ่งก็ไม่มีทางขัดขืนเขาได้ แรงก็น้อยกว่าถ้าไม่มีอาวุธ โอ้ยสงสารเมียก็สงสารเมีย จับเมียมัดอย่างเงี้ยรู้ว่าเจ็บ โอ้เอาจริงๆอ่ะไอ้ท่ากระทืบเมื่อกี้มันก็ดูเซ็กซี่อยู่ไม่น้อยเพราะหมอหนึ่งยังไม่ได้ใส่อะไรเลยโมโหจนลืมตัว ตอนนี้ก็เลยต้องมาใส่กางเกงให้กับเมีย เร็วๆหน่อยสิ ดูอยู่นั่นแหละไม่เคยเห็นหรือไง เคยเห็นแต่อยากเห็นของเมียนี่มันจะมาพูดมากอีก คิดเหรอว่าฉันจะยอมนาย ยังไงหมอหนึ่งก็ไม่ยอมทีละ แต่ สิ่งที่ทำให้หมอหนึ่งต้องคิดหนัก คือทีละกับศรัทธาร่วมมือกัน และเขาก็อยู่ในที่ของศรัทธา เขาจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ในเมื่อทีละไม่ยอมเขาออกจากห้อง ต่อให้ออกจากห้องได้เขาก็ออกไปจากแดนเก้าไม่ได้อยู่ดี สิ่งนี้แหละที่มันทำให้เขาต้องยอม หรือว่าเขาควรยอมจริงๆ นี่นายรักฉันจริงๆเหรอ รักสิ รักมากๆเลย ทีละเห็นว่าหมอหนึ่งจะยอม แต่สิ่งที่หมอหนึ่งกำลังจะต่อรองกับเขาถ้ายอมเป็นเมีย คือเขาต้องเลิกยา หมอหนึ่งรู้ว่าเขาเสพยาด้วย แล้วจะได้ทำยังไง เขายอมทุกอย่าง เพราะเขาชอบหมอหนึ่งเขาให้แล้ว โดยเฉพาะเรื่องเซ็กมาคู่ จากนั้นเขากับหมอหนึ่งก็มาพบศรัทธา เขามารู้ทีหลังว่าหมอหนึ่งเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติทางห่างของศรัทธา มิน่าล่ะ หมอหนึ่งถึงจะกล้าตบหน้ามัน แถมยังเกือบยิงศรัทธาด้วย ดีนะที่เขาแย่งปืนไว้ทัน ศรัทธามันก็ไม่ตอบโต้ จากนั้นมันก็เรียกสินสอดเขาหนักมาก ซึ่งเรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา แต่สิ่งที่เขาเกรงและกลัว คือไม่อยากให้หมอหนึ่ง รักษาคนในคุก เขาไม่อยากให้หมอหนึ่งเจอผู้ชายคนไหน และนั่นมันเป็นสาเหตุทำให้ศรัทธาย้ายเขาและหมอหนึ่งเข้ามาทำงานในออฟฟิศ และจัดห้องพักให้อยู่ อยู่กันแบบผัวเมีย ทำเกาเขายิ้มตาลอย แต่เขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอยู่ไม่น้อย ซึ่งศรัทธาก็จัดหนักจัดเต็ม เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะมีเมียทั้งทีมันก็ต้องทุ่มเท แล้วค่อยจัดหนักเอาทั้งต้นทั้งดอกในคืนต่อไปแล้วกัน หมอหนึ่งมีโอกาสได้คุยกับศรัทธาตามลำพัง เพราะทีละกำลังไปดูเฟอร์นิเจอร์ข้างนอกเพื่อมาตกแต่งห้อง ซึ่งทำให้ศรัทธา รู้สึกร้อนๆหนาวๆ และสิ่งที่เขาคิดและกลัวมันก็เกิดขึ้น ในเมื่อหมอหนึ่ง ขอหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเขา เขาก็ตอบตกลงที่จะให้ เพื่อชดเชยความผิด และรู้ด้วยว่า ถ้าเขาไม่ทำเรื่องยุ่งๆมันต้องเกิดขึ้นแน่ หมอหนึ่งเป็นคนแรงและก็ร้ายกาจทีเดียว เห็นนิ่งๆเฉยๆไม่ธรรมดา ต่อให้เป็นญาติกับเขาก็ห่างมาก ถ้านับก็ไม่ใช่อยู่ดี ไม่งั้นเขาคงไม่กล้าขายหมอหนึ่งให้กับทีละ